สวัสดีปีใหม่แล้ว
ครับ สวัสดี ปีใหม่นะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ปีนี้ก็ จะเข้าสู่ปีมะโรงนะครับ ก็ขออวยพรให้พี่น้อง ชาวเมืองไร่ขิงนะครับ ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ นึกคิดสิ่งใดทำสิ่งใด ประกอบการสิ่งใดก็ขอให้ประสบแต่ความสำเร็จทุกประการ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ พร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรค ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ให้ผ่านพ้นไปได้ทุกท่านครับ ขอให้มีความสุขตลอดไปครับ
แล้วให้แล้วกันไป อย่าได้ผูกใจ อาวรณ์
ครับก็ ผมในชาตรีสุทธวรนะครับ ในนามรองนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิง ครับวันนี้ ก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้พวกเรามีความสุขนะครับ ความเจริญ แล้วก็พวกเราอย่าใช้เล่ห์เหลี่ยม กลลวงช่องว่างทางกฎหมาย หรือเอารัดเอาเปรียบ ไปกลโกง ของคนอื่น แล้วก็ เราพยายามอย่าให้คนโง่ให้คนอื่นเขามาหลอกลวงเราได้เราก็จะมีความสุขตลอดไปนะครับ ดังนั้น วันนี้ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาถึงนี้ ขอให้พวกเราคิดอะไรก็ให้สมหวัง ตั้งใจ ไว้ก็ขอให้ได้ ตามที่ตั้งใจ แล้วก็ให้สุขภาพพนามัยอันเป็นที่สำคัญนะครับ ขอให้สมบูรณ์แข็งแรง ไม่ว่าร่างกายและจิตใจนะครับ ขอให้ผ่องใส แล้วก็ให้ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขใช้สติและปัญญา นะครับ แล้วก็คุณธรรมควบคู่กันไป นะครับ เราอยู่ในบ้านเมืองใดก็แล้วแต่นะครับ เรา ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดศีลธรรม แล้วก็ไม่เหลื่อมล้ำประเพณี เราก็จะมีความสุขทั้งภพนี้และภพหน้าตลอดไปครับ ขอบคุณครับพวกเรา
ประสานน้ำใจเราไม่ให้ระฆังตั้งต้นทุกทาง
ครับ ในวาระดีถีขึ้นปีใหม่ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงที่พวกเราเคารพนับถือนะครับโปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุข ความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการตลอดปีและตลอดไปครับ
ช่วยกันรับขวัญปีใหม่ ตาเลิงหรือไทยไว้มัน
มอบสิ่งดีปรีเปรมเกษมสมัย กิจก้าวไกลสุขสวัสดิ์พิพัฒน์ผล สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสกสรรบันดาลดล พรมงคลให้พร้อมพรั่งยั่งยืนนาน สวัสดีปีใหม่ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระผม ดร.วุฒิชัยวังพรม รองนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิง ก็มาสวัสดีปีใหม่กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ชาวเมืองไร่ขิงที่เคารพรักทุกท่านทุกครัวเรือน ในปีใหม่ปีมะโรงที่จะถึงนี้ นะครับ ก็ขออำนวยอวยชัยให้กับ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้สมทั้งความปรารถนาทุกประการ ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัย ปราศจากภัยพยันตรายใดๆทั้งปวง ขออำนาจบุญบารมีองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิง จงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านทุกครอบครัว ให้มีความสุขในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สวัสดีครับ
เลิงศกใหม่รวมจิตรวมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีบันเจิดเฉิดฉัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกันขอให้สุขสันต์ทั่วกันเอ้ยเอ้ยน้อยจริงนะน้อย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 
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพ็ญศรีสกุลเกียรติวงศ์ในตำแหน่งที่ปรึกษาเทศนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองไร่ขิง เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ โดยมีองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงเป็นประธาน ได้โปรดประทานพรให้ท่าน ประสบแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง รุ่งเรืองร่ำรวย ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีตลอดปีตลอดไป
รวมจิตรวมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีบันเจิดเฉิดฉัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกันขอให้สุขสันต์ทั่วกัน
สวัสดีปีใหม่ครับ ผมนายวิสารใจซื่อนะครับ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงนะครับ ขออวยพรปีใหม่ให้กับพี่น้องชาวเมืองไร่ขิงนะครับขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับในสากลโลกนะครับที่ท่านเคารพนับถือนะครับโปรดดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ เดินทางไปไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ
ให้กันหมดสิ้นละกันทีปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่า เราคิดมัน ตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกัน
สวัสดีปีใหม่ครับ ผมนายธนบดีจุติโสพลชัย เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงนะครับ ปีใหม่นี้ขอให้ชาวตำบลไร่ขิงมีสุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตราย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
เดียวกัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกันขอให้สุขสันต์ทั่วกันเอ้ยเอ้ยน้อยทิ้งน้อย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 
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และหลวงพ่อวัดไร่ขิง อำนวยพรให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจ การงานราบรื่นรุ่งเรืองตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ชัยโยชัยโยชัยโยฉันร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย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 ฉันร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย